สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ
โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงแคมเปญใหม่ล่าสุดนะผมที่มีการแจก 12,000 ทองเองทุกคน FanFeatureFriday นี่นะครับ อีเวนต์หรือแคมเปญใหม่นะทุกคนที่มีการแจก 12,000 ทองเลยนะทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ 12,000 ทองนะทุกคน ก็จะเป็นอีเวนต์ยังไงครับผมแคมเปญยังไงต้องทำยังไงกันบ้างถึงจะได้รับนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้เลยทุกคน 12,000 ทองจริงๆนะทุกคน FanFeatureFriday นั่นเองนะครับทุกคนก็คือให้เรา ลงคลิปทุกคนแล้วก็แฮชแท็กระบบ FanFeatureFriday นั่นเองนะครับลงคลิปก็คือหมายถึงคลิปของตัวเกม eFootball 2022เนี่ยทุกคนจังหวะโหดๆหรือจังหวะเทพๆนั่นเองทุกคน เดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดอีกทีแล้วกันนะครับนี่ ก็คือให้เรานะครับ อัปโหลดคลิปที่เราเล่นทีม partner นะครับผมย้ำว่าทีม partner นะผมใน eFootball 2022นั่นเองนะครับผมแล้วก็อัปโหลดช็อตที่สวยๆนะผมช็อตเทพๆนั่นเองนะครับทุกคน อัปโหลดใน IG หรือว่า Twitter ก็ได้แล้วก็ใส่แฮชแท็กว่า FanFeatureFriday นะทุกคน ก็จะมีลุ้นรับ 12,000 ทองนะครับทุกคนนี่ล่าสุดนะผม 12 ชั่วโมงที่แล้วนะผมก็มีคนได้ไปแล้ว 1 คนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาดูนะครับว่า นี่เลยครับทุกคนผมก็ได้ส่องมาแล้วผมนี่เลยครับคนที่ได้ไปนะผม 12,000 ทองแรกนั่นเองนะครับผมหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาดูผมคลิปที่เขาได้ก็คือคลิปนี้เลยครับเป็นคลิปของ มาร์ตินโอเดการ์ดครับทุกคนนี่ ใส่เสื้ออาร์เซนอลนะทุกคน แต่ลอดขาแค่นี้เลยครับทุกคนคลิปแค่ 13 วิเองนะทุกคนเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมดูดิ แค่มาร์ตินโอเดการ์ดนะผมจับแล้วแตะลอดขาแบบนี้นะทุกคนอันนี้คือคลิปแรกนะทุกคนที่ได้รับ 12,000 ทองไปนั่นเองนะทุกคนผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับผมมีช็อตที่เทพๆกว่านี้เยอะแน่นอนทุกคนก็ใครมีช็อตเทพๆช็อตโหดๆแล้วทุกคนก็อย่าลืมอัดไว้และเอาไปลงใน IG หรือ Twitter ได้เลยนะทุกคนแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่า FanFeatureFriday นะทุกคน ก็อย่าลืมนะทุกคนเพราะว่าผมเชื่อว่าใครหลายคนนะผมมีสเต็ปเทพโหดกว่านี้แน่นอนทุกคนในเกมนี้นั่นเองนะครับดูดิ ของเขาแค่มาตีโอเดการ์ทุกคนแต่ลอดขาแค่นี้เองครับทุกคน13 วิเองนะครับคลิปสั้นๆเลยนะครับทุกคน ก็ได้รับไปแล้ว 12,000 ทองนั่นเองนะทุกคน ก็อย่าลืมนะครับลองอัดทุกคนแล้วก็เอาไปลงกันได้นะผมไม่เสียหายผมรางวัลนี้อาจเป็นคุณนั่นเองนะครับทุกคน 12,000 ทองนะ เยอะมากๆเลยนะทุกคนเหมาแพ็คที่ไม้เปิดได้แบบสบายเลยนะทุกคน แพ็คพรีเมียมแพ็คอะไรประมาณนี้เหมาได้สบายเลยผม 12,000 ทองนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้เลยทุกคนย้ำอีกทีนะครับนั่นก็คือ ให้เรานะครับเอาคลิปที่ เล่น eFootball 2022 อยู่นะครับผมแล้วก็ เป็นสโมสร partner นั่นเองนะครับทุกคนเอามาลงใน IG หรือ Twitter นะผมแล้วก็ใส่แฮชแท็กเป็น FanFeatureFriday นั่นเองนะทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 12,000 ทองแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ นี่กดมาที่แฮชแท็กนะทุกคน มาดูตัวอย่างคนที่เขาลงกันบ้างนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ มาดูครับทุกคนคนแรกครับ อันนี้เป็นโยนครับของ AC มิลานนะอันนี้น่าจะไม่ผ่านนะทุกคนเพราะว่า AC มิลานไม่ใช่ทีม partner นะครับ อันนี้เป็นเตะมุมเข้าประตูครับทุกคนดูดิเนี่ยแค่ช็อตแบบนี้ทุกคนเอามาลงได้เลยนะครับ เตะมุมเข้าประตูครับทุกคนแต่อันนี้น่าจะไม่ผ่านเลยผมเพราะว่า AC มิลานไม่ใช่ partner นะครับไปดูคนอื่นต่อครับ อันนี้เป็น FC บาร์เซโลนาครับ เป็นจังหวะยังไงเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อน เป็นลิโอเนลเมสซี่นะครับ ยิงยังไงเอ่ย เมสซี่ปั่นด้วยซ้ายผมนี้แค่ช็อตแบบนี้เองทุกคน ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนมีช็อตเทพๆและช็อตโหดๆมากกว่านี้แน่นอนครับทุกคนก็อย่าลืมเอามาลงกันด้วยนะทุกคนแล้วก็ใส่แฮชแท็ก FanFeatureFriday นั่นเองนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 12,000 ทองแล้วนั่นเองนะครับทุกคน มาดูกันต่อคนต่อไปครับ อันนี้เป็น FC บาร์เซโลนาเช่นกันครับ ใครเนี่ยเนย์มาร์เหรอ เนย์มาร์โอ้โหไขว้ครับแล้วนี่โอ้ติดเซฟทุกคนไม่เข้าครับ ดูดิ ถ้าเข้าเนี่ยเป็นเรื่องเลยนะ ไปดูคนต่อไปครับ คนต่อไปนี่เป็นฟรีคิกครับทุกคนเดวิดเบคแฮม มาดูกันครับ เป็นฟรีคิกของเดวิดเบคแฮมทุกคนอันนี้น่าจะเป็นฝั่งคอนโซลนะทุกคน เดวิดเบคแฮมครับเลือกมุมเลยครับ เลือกมุมแบบนี้แล้วโอ้โห ป่านโค้งโค้งโอ้โหเข้าด้วยครับผมมาโคตรสวยเลยครับ นี่ครับทุกคนช็อตสั้นๆแบบนี้ทุกคนเอามาลงได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กเป็น FanFeatureFriday ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 12,000 ทองแล้วนะทุกคนถือได้ว่าเยอะมากๆนะทุกคน 12,000 ทองนะครับดูดิ คลิปยิงฟรีคิกสั้นๆนะทุกคนคลิปสเต็ปโหดๆสั้นๆนี่นะครับผมมาดูอีกทีนึงครับ อันนี้ไม่น่าจะผ่านนะผมเพราะว่าเป็นลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะทุกคน เพราะว่าลิเวอร์พูลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ใช่ทีม partner นะครับอันนี้น่าจะไม่ผ่านนะผมถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวลองดู เป็นเนย์มาร์ฟรีคิกนะครับ ยังไง แล้ว โอ้โหนิ่มๆเลยครับเนย์มาร์ครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งคอนโซลนะครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคน มาดูกันต่อครับผมขอดูอีกคลิปนึงแล้วกัน อันนี้เป็นในส่วนของ ยูเวนตุสกับทีมชาติหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ มาดูครับทุกคน เป็นพอป็อกบาครับสเตปฟรีคิกลูกนี้ ยังไงซอยเท้ายิกๆครับทุกคนแล้วก็ปั่นโอ้โหเสาแรกครับโคตรสวยครับ เป็นพอป็อกบาทุกคนยิงทีมชาติอังกฤษไปนี่นะครับ นี่มี dab ด้วยทุกคนนี่โอ้โหโคตรได้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เป็นคลิปสั้นๆนะผมรู้ว่าช็อตเด็ดๆนะทุกคนก็เอามาลงใน IG หรือ Twitter ก็ได้นะผมแล้วก็ใส่แฮชแท็กเป็น FanFeatureFriday นี่นะครับคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 12,000 ทองเลยนะทุกคนย้ำว่า 12,000 ทองนะทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนก็ อย่าลืมไปลองกันด้วยทุกคนเผื่อว่า ผู้โชคดีอาจเป็นคุณเองนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็หากผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะทุกคนแล้วก็อยากรู้ตรงไหนสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเลยกันนะครับสวัสดีครับ
I'm Unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible, yet I'm phenomenal. I got an arsenal, I'm dropping bombs, you know. No, I'm not stopping, no. Conquer the obstacle. To the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion.
Yeah. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to go, man, lock and load.